คำขวัญอำเภอบ้านแฮด พญาแรดศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรผลิตภัณฑ์ไหม น้ำใสแก่งละว้า ก้าวหน้าเกษตรกรรม ล้ำค่าต้นยางใหญ่ นำชัยเหรียญทองโอลิมปิก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด ตั้งอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอบ้านแฮด เลขที่ 317 หมู่ที่ 2 ถนนศูนย์ราชการ ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นค่ะ อำเภอบ้านแฮด อยู่ทิศใต้ของจังหวัดขอนแก่น อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 33 กิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพยุห์และอำเภอเมืองขอนแก่น ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ้านไผ่และอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นค่ะ อำเภอบ้านแฮดเป็นอำเภอเล็กๆ ที่มีเขตการปกครองเพียง 4 ตำบล 46 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. เทศบาลตำบลบ้านแฮด 11 หมู่บ้าน 2. เทศบาลตำบลโคกสำราญ 16 หมู่บ้าน 3. ตำบลโนนสมบูรณ์ 12 หมู่บ้าน 4. ตำบลหนองแซง 7 หมู่บ้านค่ะ ที่ที่ว่าการอำเภอบ้านแฮด เราก็จะเจอกับกำนันผู้ใหญ่บ้านให้บริการประชาชนนะคะ เลี้ยวขวามาก็จะเจอกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด และสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาบ้านแฮดค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด โครงสร้างบุคลากรนะคะ 1. นางมณฑาทิพย์ นาทองหอก พัฒนาการอำเภอบ้านแฮด 2. นางสาวสรยาเชื้อเล็ก นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ 3. นายพิชิตทบพัก นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ เป็นหน่วยงานรัฐในการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม กระบวนการเรียนรู้ของชุมชน การบริหารจัดการชุมชน เพื่อสร้างพลังชุมชนให้เข้มแข็ง และสามารถพึ่งตนเองได้ค่ะ พันธกิจ 1. พัฒนาระบบกลไก ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการเรียนรู้ของชุมชน 2. ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการบริหารจัดการชุมชน 3. ส่งเสริมการพัฒนาระบบกลไกและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. พัฒนาสมรรถนะองค์กรในการทำงานเชิงบูรณาการ การบริหารงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด บริหารงานพัฒนาชุมชนตามภารกิจหลักของกรมการพัฒนาชุมชน และบริหารการพัฒนาอื่น ๆ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอำเภอจนบูรณาการกิจกรรมโครงการแผนและการทำงาน ประเด็นยุทธศาสตร์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด 1. สร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข 2. เสริมสร้างขีดความสามารถการบริหารงานชุมชน 3. ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ 4. เสริมสร้างธรรมาภิบาลและความมั่นคงของทุนชุมชน 5. เสริมสร้างองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูง สรุปบทเรียนนะคะ ตลอดระยะเวลาฝึกประสบการณ์การทำงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ตลอดระยะเวลา 3 เดือน ได้เรียนรู้การทำงานในสำนักงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารราชการ งานประชุม งานเกี่ยวกับกองทุน งานสื่อประชาสัมพันธ์ และงานศึกษาดูงาน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตการทำงาน และการปรับตัวในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอีกด้วยค่ะ จึงขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮดที่มอบประสบการณ์ตลอดระยะเวลา 3 เดือน ขอบคุณค่ะ